รีวิวการขึ้นเขาใหญ่นะครับ ขึ้นเขาใหญ่วันหยุด เราจะไปดูบรรยากาศฝนตก ที่เขาใหญ่กันว่าจะสวยขนาดไหน การเที่ยวหนึ่งวันมันเป็นยังไง นะระหว่างทางก็เดินทางไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ฝนเริ่มครึ้มมาละ ฝนเริ่มมืดมาละ เรียบร้อยครับตก สุดท้ายก็ตก แล้วก็เดินทาง แต่ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าฝนตกถนนลื่นถนนก็แคบนะครับ เดินทางไปเรื่อยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูที่ผาตอมใจหรือว่าผาเดียวดายกันนะครับ แต่ว่าผาเดียวดายตอนนี้เขาปิด นี่ระหว่างทางนะครับ เราก็จะเจอวิวสวยมาก บอกเลยว่าสวยหน้าฝนยิ่งสวยครับ แต่ถ้าเกิดว่า วันไหนมีหมอก จะสวยกว่านี้ครับ เสียดายที่ว่าวันนี้เรามา หมอกไม่มีนะครับ แต่ว่าอากาศเย็นบอกเลยว่าเย็นมาก นี่คือระหว่างทางขึ้นนะครับก็จะมีโค้งแบบโค้งอันตรายมาก แต่ฝนตกบอกเลยย้ำเลยครับว่าฝนตกถนนลื่นนะครับถนนลื่น ต้องขับรถด้วยความระมัดระวัง ทางขึ้นบอกเลยว่าโค้งอันตรายมากเลยนะครับ แต่ขอให้เป็นผู้ที่ชำนาญในการขับรถจะดีมากนะครับ รถเครื่องรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์รถ อะไรขึ้นมาได้หมดนะครับ ยกเว้นรถ10 ล้อกับรถบัส <laughs> นี่เราขึ้นมาถึงฐานปฏิบัติการของทหารอากาศนะครับ ก็ดูชมวิวไปเรื่อยๆ ชมวิวเนี่ยตรงที่นี้ก็เป็นผาตอมใจนะครับ น่าจะเป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นจุดสูงสุดของทางภาคกลางที่เขา ติดป้ายไว้ น่าจะใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ บอกเลยว่าสวยแต่ถ้าเกิดว่าฝนตก มากๆก็จะมีหมอกแบบหมอกไหลไหลผ่านตัวเราเลยสวยมากครับ ในนี้เราก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะเดินถ่ายรูป ถ่ายวิว ถ่ายไปเรื่อยๆครับ เนี่ยตอนนี้อยู่ตรงที่ผาตอมใจนะครับ หน้าผาตอมใจณอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ตอนนี้ก็หมอกก็เริ่มมีมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าฝนตกเพิ่งหยุด ตอนที่เราขับรถขึ้นมาเนี่ยฝนตก พอขึ้นมาถึงแล้วเนี่ยฝนหยุดพอดีครับ หมอกก็กำลังสวย แล้วก็เดินชมต้นไม้ชมนกชม ธรรมชาติไปเรื่อยๆครับ เดินเที่ยวถ่ายรูปกันไป สวยมากครับ หน้าฝนธรรมชาติหน้าฝนบอกเลยว่าสวยมาก แต่ถ้าเกิดว่ามีหมอกจะสวยกว่านี้ครับบริเวณนี้หมอกจะหนามากปกคลุมแบบมืดเลย ระยะ 50 เมตร แทบจะมองไม่เห็นกันเลยก็ว่าได้ครับ เนี่ยให้ชมบรรยากาศ ต้นไม้ บอกเลยว่าอากาศเย็นมากครับ อากาศตอนนี้เย็นเหลือเกิน ชมนกชมท้องฟ้ากันไปก่อนนะครับ ในระยะเวลา1วัน เราจะเที่ยว ขึ้นเขาใหญ่ขึ้นทางฝั่งปราจีนนะครับ บอกก่อนว่าขึ้นทางฝั่งปราจีน แล้วก็ไปลงทางฝั่ง อำเภอปากช่องนะครับ เพราะว่าเราจะ เดินทางไปที่สุกี้ตีน้อยสระบุรี ไปครับ จะไปจบที่ไหน ตอนนี้บรรยากาศสวยมากครับเนี่ยเราจะเดินทางกลับกันละ ไปจบที่สุกี้ตีน้อยสระบุรีครับบอกเลยอิ่มมาก แล้วเราก็เดินทางกลับนะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมมาจนจบครับ